กระบวนการสรรหาครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามีความแปลกใหม่มากนะครับ เริ่มจากการที่คณะกรรมการสรรหาเนี่ยเป็นการเชิญมาจากคนนอก แล้วก็มาจากทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งภาครัฐภาคเอกชน ภาคการศึกษา มันก็เลยทำให้มุมมองของคณะกรรมการสรรหาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันร่วมสมัยมากๆกับความท้าทายที่ไทยพีบีเอสกำลังจะต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตนะครับแน่นอนเลยต้องเป็นผู้บริหารที่เก่ง ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ต้องเป็นคนที่สามารถสร้างของใหม่ ต้องเป็น นักสร้างนวัตกรรม ในเชิงสื่อได้ด้วย ในขณะเดียวกันต้องเข้าใจ context ใหม่ของโลกด้วยนะครับ ของเทคโนโลยีของสังคมของสื่อออนไลน์ ว่าปัจจุบันคำว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปจากเดิม ไกลมากแล้ว มันเลยทำให้สื่อสารมวลชนตอนนี้มี มีความท้าทาย แต่ก็มีศักยภาพมากๆ ในการที่จะผลักสังคมไปยังพันธกิจหลักของไทยพีบีเอส คือไปสู่สังคมที่ดีอย่างเงี้ยผอ.ท่านใหม่ในยุคเปลี่ยนผ่านเนี้ยเขาต้องมีบทบาทและสำคัญมากๆ เราควรจะเริ่มจากฟังจากประชาชนก่อนไหมว่าเขาอยากให้มันเป็นยังไง ก้าวที่สำคัญเลยนะครับสำหรับก้าวถัดไปว่าไทยพีบีเอสเนี่ยจะสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็นำพาพวกเราไปสู่สังคมที่ดีกว่าเนี่ยได้อย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นอยากจะให้ใช้โอกาสนี้นะครับใช้สิทธิ์ของประชาชนให้เต็มที่แล้วก็เข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางได้เลยนะครับ